สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Making Cooking นะครับ with เล็กตะหลิวเหล็ก วันนี้เราทำเมนูปลาดุกทอดกรอบผัดเผ็ดนะครับ นี่ปลาดุกเราทำเรียบร้อยแล้วก็ล้างเรียบร้อยนะครับ นี่ สดๆเป็นๆเลยครับ นี่ ปลาดุกทอดกรอบนะครับ ก่อนอื่นเราก็ แป้งมันนะครับ แป้งข้าวโพดนะครับ แป้งทอดกรอบนะครับ โรยลงไป เคล้าเลยครับ นี่ครับ มันจะไม่ติดกระทะนะครับ ใส่มากก็ไม่ดีนะครับ เอาพอดีพอดีนะครับ นะครับ นี่ครับ เราก็ทอดนะครับ ใช้ไฟพอดีพอดีนะครับ ไฟกลางนะครับ ถ้าแรงมากก็เนื้อเละนะครับ นี่เราก็รอเวลานิดหนึ่งนะครับ 2 กิโลนะครับ ปลาดุกทอดกรอบผัดเผ็ดนะครับ ครับก็ปลาดุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทอดกรอบผัดเผ็ดวันนี้นะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมเครื่องเคียงแป๊บหนึ่งนะครับ เทเลยครับ ผัดเผ็ด ครับ เรามาผัดเครื่องกันเลย นี่ครับเรา ทำการผัดแล้ว นะครับ มีเครื่องที่โขลกเมื่อกี้นะครับ ใส่ไปเลยครับ นมสดครับ ซีอิ๊วขาวครับ ใบกะเพราครับ ครับเรียบร้อยนะครับ ปลาดุกทอดกรอบผัดเผ็ดนะครับ จานเบอร์เริ่มเลยครับวันนี้2 กิโลปลาดุก เรียบร้อยครับปาดหน้านมสดนิดหนึ่ง โอเค